สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ มิถุนายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นเองค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวนะคะ จากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอ Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะคะ เพราะว่าเออพอดีว่าช่วงคาบเกี่ยวนะคะ ช่วง <laughs> กลางกลางเดือน ธันวาเนาะ แล้วก็คาบเกี่ยวมาถึงแบบต้นต้นปีนะคะ มกรานะคะ ก็เผอิญว่าไม่ป่วยนะคะ แล้วก็เสียงเพิ่งกลับมาเนาะ ก็เลยทำคลิปออกมาได้ช้า ก็ขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ ยังไงก็มาช้าแต่ก็มานะนะคะ แล้วก็พยายามที่จะลงคลิปให้ได้เยอะๆนะคะ เร็วๆด้วยนะคะ เพื่อนๆจะจะได้หายคิดถึงกันนะคะ แล้วก็จะได้เช็คดวงกัน ให้ทันด้วยนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ อืม สิบ ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Justice ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็อาจจะโดดเด่นนะคะ ในชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ไม่รู้สึกว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยน่าจะมีการเริ่มต้นนะคะ เอ่อ เริ่มต้นในที่นี้หมายถึงว่า เริ่มต้นสถานะความสัมพันธ์นะคะ กับใครสักคนหนึ่งอาจจะเพิ่งที่จะรู้จักกัน แล้วความรู้สึกมันแบบมัน fulfill อะนึกออกปะเออความรู้สึกมันเต็มมันรู้สึกแบบอืมดีจังอะไรประมาณนี้นะคะ หรือนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือเริ่มต้นในอีกสถานะหนึ่งอย่างบางคนนะคะอาจจะคบกันมานานนะคะหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้าเนาะคบกันมานานนะคะรู้จักหรือว่าอยู่ในชีวิตของกันและกันมานานนะคะแล้วมันเหมือนกับว่าเปลี่ยนสถานะนะคะจากแฟนนะคะกลายเป็น คู่ชีวิตนะคะผ่านการแต่งงานนะคะแล้วก็มีการจดทะเบียนสมรสอะไรประมาณนี้นะคะนะก็เริ่มต้นครอบครัวเริ่มต้นสถานะสามีภรรยาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งไม่รู้สึกว่าอืมมีความสุขนะมันเป็นช่วงเวลาที่ที่ มันเหมาะมันควรแล้วก็มันสมควรแก่เวลาแล้วค่ะที่ที่จะได้สถานะนั้นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก ให้มันโตอีกขั้นหนึ่งเออนะคะประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็ในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เสียงเบาหรือว่าเสียงอู้อี้เนี่ยไม่ขออนุญาต เขาเรียกว่าขออภัยด้วยจริงๆนะคะเพราะว่า ก็เสียงเพิ่งกลับมานะคะอาจจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะขอโทษค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ อืม คิงถือเหรียญค่ะ ไพ่สองถ้วยนะคะและเป็นไพ่สามเหรียญนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์แน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งที่จะรู้จักกันนะคะ ความสัมพันธ์อ่ะมันจะ มันจะไม่ได้แบบรวดเร็วหวือหวานะคะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่อย่างสม่ำเสมอต่างคนต่างสม่ำเสมอซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์หมายถึงว่าโอเคเราเราคุยกันเช้ากลางวันเย็นก็จะมีการคุยกันเช้ากลางวันเย็นเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะแล้วก็คุยกันมากขึ้นนะคะมีความรู้สึกที่ดีให้แก่กันมากยิ่งขึ้น พยายามที่จะมีการให้และได้รับอย่างเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นคุยกันมากขึ้นนะคะพาไปเจอแบบสังคมรอบข้างเจอเพื่อนเจอเอ่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันมันเกิดการพัฒนานั่นแหละนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ความรักความรู้สึกที่มีให้กันนะคะค่อนข้างที่จะเป็นกราฟที่ ขึ้นอย่างขึ้นสูงนะคะมันอาจจะไม่ได้สูงปี๊ดอะค่ะแต่ว่ามันมันจะขึ้นแบบเป็นเป็น step อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ก็คือขยับสถานะเนาะมีการ พูดคุยนะคะ แต่งงานนะคะ มีงานมงคลนะคะ เปลี่ยนสถานะจากคนรักกับจากเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลายเป็นสามีภรรยา ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์อ่ะมันมันมันโอเคนะ หมายถึงว่ามีอะไรเราแชร์กันมากขึ้น ความสัมพันธ์นะคะ มีการให้และได้รับ มากยิ่งขึ้น ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้น แน่นอนมันมั่นคงอยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องราวของเขาเรียกว่าบางครั้งบางทีเราอาจจะแบบ ติดติดความเป็นแฟนกันอะซึ่งความเป็นแฟนกันเนี่ยมันจะมีมันมันจะมีพื้นที่ส่วนตัว มันจะมีแบบสเปซอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันเป็นแบบ safe zone อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่ามีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาก็คือเป็นไพ่ของคนโสด บางคนนะบางคน อยู่ไกลกันอ่านะคะ มันเหมือนกับว่าโอเคแต่งงานกันแต่ว่าต่างคนต่างต้องต้องแยกย้ายไปทำงานนะคะนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่า อืม มันเหมือนกับว่ามีคู่ก็เหมือนไม่มี แต่ความจริงอะ มันไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบกับกับความรักความสัมพันธ์ของคุณ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าคุณกับเขาก็ยังมีความรักให้แก่กันอย่างสม่ำเสมอ มีความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันมันมั่นคงมากยิ่งขึ้น ซึ่งไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะอยู่ไกลกันเท่านั้นเอง แต่ก็ถ้าหากว่ามีวันหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สึกว่าคุณก็พยายามที่จะ หาโอกาสนะที่จะแบบมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในเดือนมกราคมนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ตามหน้าไพ่เนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ นานๆจะเปิดไพ่แบบนี้ได้สักทีนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขากัน ขอดูของชาวกรกฎก่อนละกันนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่มีต่อคนรักของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณคิดและรู้สึกยังไงนะคะ กับคนรักของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไพ่สิบเหรียญค่ะ อืม เห็นไหม ไม่รู้สึกว่ามันเต็มอ่ะ อืม นะคะ ไพ่ Judgment นะคะ และเป็นไพ่สองไม้เท้าค่ะ อย่างที่ไม่บอกเนาะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎบางคนนะคะ คือแบบ อยู่ไกลคู่อะนะคะ ทำงาน ทำงานต่างอำเภอต่างจังหวัดนะคะ ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่ไม่รู้สึกว่าคุณ คุณทั้งคู่อะ พยายามที่จะไม่ขาดการติดต่อนะคะ มีการติดต่อ มีการเชื่อมความสัมพันธ์กันอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยู่ อยู่ อยู่ต่างที่ต่างถิ่นอะไรอย่างงี้นะคะ อยู่ไกลกันก็พยายามที่จะหาเวลาว่างมาแบบ คอลวิดีโอกันเห็นหน้าหรือว่าเดินทางมาหากันแบบอย่างสม่ำเสมอให้บ่อยมากที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีความเขาเรียกว่า เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่รู้สึกว่าตัวคุณเข้าใจเขานะคะ แล้วก็พยายามที่จะมีอะไรก็พูดคุยกันให้มากที่สุดนะคะ อยากจะเจอ อยากจะหา อยากจะแบบอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นครอบครัว เอ่อ เติมเต็มซึ่งกันและกัน ไม่รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะฟูลนะคะ กับเขามากๆเลยนะคะ เนาะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคนรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวกรกฎกันนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็น เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่ The Moon ค่ะ คิงถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคนรักของคุณนะคะ เอ่อ เขาคิดถึงคุณมาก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 ทีเดียวเลยนะคะ คือคิดถึงมากอะค่ะนะคะ แบบคิดถึงโหยหาอยากอยู่ด้วยนะคะ เอ่อ อยากคุยตลอดเวลา ไม่อยากจากกันเลย ไม่อยากไปไหนเลย แบบตัวติดกันนะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าตัวติดกับคุณนะคะ ตัวติดกันหมายถึงว่าถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันโอเค คือไปไหนเจอคุณก็ต้องเจอเขา เจอเขาก็ต้องเจอคุณนะคะ หรือถ้าหากว่าอยู่ไกลกันก็แบบอยากจะคอกันแบบสามเวลาหลังอาหาร สี่เวลาแบบบวกก่อนนอนด้วยอะไรเงี้ยนะคะ คือแบบตัวติดกันมากนะคะ คิดถึงมากนะคะ แบบจากกันไม่ได้เลย ห่างกันไม่ได้เลยนะคะ แม้แต่ชั่วโมงเดียวอะไรประมาณนี้ มันเป็นความ มันเป็นความคิดที่แบบไม่มีเธอฉันอยู่ไม่ได้ เออ มันจะเป็นประมาณนี้ อุ๊ย อิจฉานะคะ <laughs> โอเคนะคะ อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งเติมเต็มได้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ในส่วนของแนวโน้มอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่ The Sun ค่ะ ว้าว ดีจังเลยอ่ะ อืม Empress นะคะ Wheel ค่ะ และเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ ถ้าหากว่าชาวกรกฎเป็นผู้หญิงนะคะ ชาวกรกฎ มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์มีข่าวดีนะคะสำหรับ ถ้าหากว่าชาวกรกฎเป็นผู้ชายเนาะคู่รักของคุณก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์เช่นเดียวกันนะคะ ยินดีด้วยยินดีมากๆนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มแล้วก็ เกี่ยวความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น นะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงอีก step หนึ่งในในความสัมพันธ์ที่สำคัญมากๆ แล้วก็ ดีมากๆมากๆของมากๆเลยนะคะ อืมเนาะซึ่งมันรู้สึกว่ามันมันดีอ่ะมันดีแบบ ปีเนี้ย คือในช่วงของต้นปีอะค่ะในช่วงของ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกของปี หกหก เนี้ย มันน่าจะเป็นโอกาสหรือว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เหมาะสม นะคะ ที่ชาวกรกฎจะได้เจอความรักที่ดี จะได้เจอความรักที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง อืมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เดวิลนะคะ ตัวติดกันเหลือเกินนะคะ สองดาบนะคะ สองเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่ทาโร่จะบอกว่า โอเคนะคะ ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยตัวติดกันมากๆนะ มากๆเลยนะคะ ซึ่งโอเคมันเป็นสิ่งที่ดีแหละ แต่เผอิญว่ามันเป็นไพ่เดวิลสองดาบสองเหรียญอะไรประมาณนี้นะคะ คืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของเขาเรียกว่า ด้วยความที่มันตัวติดกันมากเกินไปนะคะ มันอาจจะทำให้เขาเรียกว่า คือช่วงแรกมันก็ดีแหละนะ แต่ว่าพอแบบนานๆเข้าอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเกิดความอึดอัดนะคะ อึดอัดในที่นี้หมายถึงว่า เอ่อ บางครั้งบางทีเราอาจจะแบบ รู้สึกเอ๊ะ รู้สึกแบบตัวติดกันจนเกินไป จน จนแบบถ้าหากว่าสักวันหนึ่งหรือว่าช่วงเวลาหนึ่งที่ ที่ ที่เขาจะต้องมีสเปซส่วนตัว หรือว่าจะต้องมีแบบพื้นที่ส่วนตัว ในเรื่องราวของการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะต้องแบบรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบคิดไปเองแบบระแวงมากเกินไปก็ได้ ตรงนี้ต้องระมัดระวัง นะคะ ดังนั้นเอาแค่พอเหมาะพอดีนะคะ ก็แต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่รู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะนะคะ ไม่ใช่ปัญหาอะไร ไม่รู้สึกว่าตัวคุณและตัวเขาต่างคนต่างเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันดี มีอะไรให้คุยกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ที่ดีเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ